ค่ะกลับมานะคะที่ปาล์มน้ำมันของทิพวรรณเองส่วนนี้นะคะสิบสี่ไร่นะคะเรามาดูต้นที่โทรมแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเราเนี่ยไม่ค่อยได้ดูแลสวนนี้เท่าไหร่แต่ต้องขอบคุณโควิดนะคะทำให้เราได้มีโอกาสได้เข้าสวน ต้นนี้คือต้นที่โทรมแล้วก็ตัดตัดกิ่งแบบตัดไม่เป็นนะคะแต่บังเอิญมันมีลูกเราก็เลย ต้องเอาไว้อย่างนี้ก่อน ดูต้นที่โทรมนะคะมีกี่ทลาย หนึ่งทลาย สองทลาย สามทลาย สี่ทลาย ห้าทลาย ยังไม่พอค่ะ ห้าทลายหกทลาย ขนาดต้นโทรมนะคะอันนี้ลองดูนะคะข้างบนนี่ใบเริ่มเหี่ยว พอได้ปุ๋ย JC หกสามสามมันเริ่มฟื้นและทำให้ลูกเริ่มแต่งเริ่มใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะ วันนี้ก็อยากเอามาฝากก็ประมาณนี้ก็แล้วกันแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ อันนี้อีกหนึ่งต้นนะคะที่อด โอ้ยเห็นแล้วตื่นเต้นมากๆเลยอันนี้หนึ่ง หนึ่งทลาย ที่อีกไม่นานก็ จะเกี่ยวได้แล้ว หนึ่งเรานับจากตรงนี้นะคะหนึ่ง สอง สาม สาม สี่ ห้า หกโอ้โห เจ็ด แปด เก้า สิบข้างบนนี้ สิบเอ็ด สิบเอ็ดเครือค่ะ อันนี้นะคะบอกเลยว่าโอ้โห ดูต้นของเขาสะโพกของเขานะคะ ดูสะโพกปาล์ม ก็ กว่า กว่าห้าปีก็แล้วกันต้นนี้นะคะถือว่าสมบูรณ์มากๆน้ำก็ไม่ได้ว่าจะถึงสักเท่าไหร่นะคะ สิบเอ็ดทลายค่ะเพื่อนๆค่ะปาล์มของทิพวรรณเองส่วนนี้ก็เอามาบอก มันก็มีทั้งต้นสมบูรณ์แล้วก็ไม่สมบูรณ์แต่บอกได้เลยว่าวันนี้เมื่อเราใส่ปุ๋ยของ JC หกสามสาม แล้ว ต้นปาล์มสวนนี้ฟื้นแล้วแตกแล้วโตสวยทั้งดงค่ะนะคะเรามาดูกันเรามาดูกัน นี่นะ เห็นไหมคะนี่ ทั้งเวิ้งเลยค่ะทั้งเวิ้งเลยนะก็ต้องขอบคุณคุณพ่อนะคะ ล่วงลับไปแล้วแต่นี่คือชื่อก็ยังอยู่ว่าเพราะคุณพ่อเป็นคนทำไว้ให้ตั้งแต่แรกเรามีหน้าที่ซื้ออย่างเดียวเลยแล้วเงินที่ซื้อที่ตรงนี้มาจากไหนมาจากจอยแอนคอยทั้งหมดนะคะที่ดินสิบสี่ไร่เราก็เอาเงินจอยแอนคอยมาปลูกปาล์มแล้วก็ผลผลิตแตกโตมากว่าหกปีแล้วตอนนี้ก็เอามาฝากกันนะคะวันนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางเกษตรพารวยอยากให้พวกเรามีโอกาสได้ใช้ของดี เราเป็นเจ้าของแบรนด์ปุ๋ยร่วมกันนะคะแตกต่อส่งต่อไปชั่วลูกชั่วหลานเลยทีเดียว แบ่งปันประสบการณ์ตรงจริงๆนะคะนี่จากที่ทิพวรรณเอามาให้พี่น้องได้ดูกันค่ะสวัสดีนะคะ